และตอนนี้ผมอยู่ที่บูธรถจักรยานยนต์ Suzuki ในงาน Bangkok International Motor Show ปี 2025 นี้นะครับ บูธนี้นะฮะแน่นอนครับ มีมอเตอร์ไซค์ที่หลากหลายนะฮะตั้งแต่นั่งขับสบายๆนะฮะจนถึงสายซิ่งสุดๆครับ มีสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็โปรโมชั่นมากมายแน่นอน และตอนนี้ผมอยู่กับคุณนิพนธ์โยกเกณฑ์ครับ Service Manager สวัสดีครับผมเป็นไงบ้างครับบูธนี้ในปีนี้มอเตอร์โชว์ของเราจัดยิ่งใหญ่อีกแล้ว
สวัสดีครับพี่แมทธิวครับ ต้องบอกได้เลยครับว่าในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับว่า Suzuki จัดเต็มแน่นอนนะครับส่วนลดมากถึง 100,000 บาท
ครับผมยังไงโปรโมชั่นมีมากมาย
นะครับ
แต่ว่าก่อนจะถึงตรงนั้นครับเล่าถึงรถคันนี้หน่อย โอ้โห มันสวยงามอลังการจริงๆ
ตัวนี้ก็คือ GSX R 1000R นะครับที่เอามาแข่งอยู่ในรายการซูซูกะ 8 ชั่วโมงนะครับในงาน World Endurance Championship ครั้ง
ว้าว
ในปี 2024 อยู่ภายใต้โครงการของตัว
โอ้โห
CN Challenge
อือ หือ
CN Challenge คือ Carbon Neutral
โอเค
ที่จะทำให้การปล่อยมลพิษของตัวรถเนี่ยลดน้อยลง
จริงหรือเปล่าโอ้โห
ใช่เพราะว่า
ทำด้วยวิธีไหนฮะทำอย่างนี้
ด้วยน้ำมันเชื้อเพลิงครับ
โอเค
เราใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นชีวภาพ 40% ใช่
ยังได้ความแรงเท่าเดิม
ยังได้ความแรงเท่าเดิม
โอ้โห
ซึ่งก็เป็นเรื่องของ Suzuki ที่อยากจะช่วยรักโลก
สมัยนี้ต้องมีแน่นอนครับ
แน่นอนครับ
แต่สำหรับวันนี้ที่อยากจะรู้จริงๆก็เรื่องของโปรโมชั่นดีๆฮะที่มีในมอเตอร์โชว์เรา
ไปกันที่ข้างหน้าเลย
ลุยกัน
เชิญกันที่2ตัวนี้ได้เลยครับ
โอเค V-Strom
เริ่มจากตัวน้องก่อนตัวน้องคือ
โอเค
800 DE ตัวนี้
ครับ
ต้องบอกได้เลยครับว่า V-Strom 800 DE คันนี้เป็นรถที่ขี่ดีมากครับพี่แมทธิวอยากให้พี่แมทธิวลองนั่งดู
อือฮึ อือฮึ
feel เป็นไง
ได้เลย
มา
หุ้ยสบาย
รถหล่อคู่คนหล่อ
สบายสบายนั่งสบายนั่งสบายฮะกำลังเท่าไหร่ฮะ
776 ซีซี
716โอเค
ราคาเนี่ยครับ 479,000
โอ้
แต่จะบอกให้เลยนะครับว่ารถคันนี้มีส่วนลด 73,000 บาท
รถขนาดนั้นเลยเหรอ
ผ่อนเดือนละแค่ 6,000 กว่าบาท
อือหือ
และคันนู้นครับด้านซ้ายมือของพี่แมทธิว
ยังไงครับตัวแต่งตัวท็อป
นั่นเลยครับด้านบนเลย
เอาหมดเลยอ๋อโอเคตัวนี้จัดเต็มนะครับ
จัดเต็มตัวนี้เป็น V-Strom 1050 DE ครับพี่แมทธิว
ครับผม
รถคันนี้ราคา
ครับ
659,000 ส่วนรถที่ผมบอกไปต้นคลิปครับ 100,000 บาท
อ่าฮะ
คันนี้เลย
ก็เหลือ 600,000 กว่า
ก็เหลือ 550,000 ทะเบียนพรบประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีหมด
เหลือ 550,000 โอเค ว้าว
ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท
อือหือ
ดาว0 บาทแล้วกัน
ดาว0 บาท
ใช่ใช่
ว้าวเรียกว่าจัดเต็มจริงๆครับโปรโมชั่นลดถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวฮะพวกออปชั่นต่างๆนี่คือมีมาให้ไหมครับหรือว่าเป็นออปชั่นต่างหาก
ใช่ครับ อันนี้เราต้องซื้อของแต่งเพิ่มครับเป็นแบรนด์ของ
โอเค
Touratech ครับ
โอเค
ซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับ
ซึ่งก็มีออปชั่นมี accessory มากมายอยู่แล้วที่นี่
มากมายอยู่แล้วใช่ครับ
ของดีเพียบเลยนะครับผมก็แวะมาดูกันครับราคาจับต้องได้
ใช่ครับ
สบายๆครับขี่มันแน่นอน
แล้วผมมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์อยู่ข้างหลังเลย
อะไรเอ่ย มาลุย
และคันนี้ครับพี่แมทธิว
ครับผม
GSX 8S
GSX 8S
ซึ่งเป็นรถ Naked Bike
โอเค
เป็น handlebar แบบเนี้ย
เท่ๆเลย
ใช่ครับราคา 79,000
อ่าฮะลดอีก
ใช่ ลดอีก 75,800
300,000ถ้วนประมาณ
ก็พูดง่ายๆว่าซับดาวให้ไม่ต้องใช้เงินสักบาท ทะเบียนพรบประกันชั้นหนึ่งช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง
เอาอย่างนั้นเลย
จัดเต็มเลยครับซูซูกิ
เฮ้ยมันดีไปหรือเปล่าโรชั่น
บอกได้เลยรถคันนี้ขี่ดีมากสนุกมากขับขี่ง่ายครับพี่แมทธิว
โอ้โหเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
ใช่ครับ
ยังจะมีกี่สีให้เลือกครับ
เรามีทั้งหมด3สีครับเรามีสี
3สี
ฟ้าน้ำเงินแล้วกันผมขอพูดอย่างนี้แล้วก็สีเทาแล้วก็สีดำนะครับ
โอเค สวยงามครับนอกจากว่าในเรื่องของโปรโมชั่นแล้วก็หน้าตาแล้วนะคิดว่าทีเด็ดของ GSX คันนี้คืออะไรฮะ
บอกได้เลยครับรถคันนี้ที่เด็ดของเขาคือความดุดัน
รันโอเค
ดุดันมากแต่ว่าเรามี3โหมดการขับขี่เพื่อให้ลูกค้านั้นได้สามารถเลือกใช้ตามสไตล์ของตัวเอง
เยี่ยมมากๆเลยนะครับ อย่าลืมแวะมาดูนะของดีที่บูธ Suzuki ในปีนี้ครับมีคันอื่นนะฮะที่น่าสนใจไหมฮะที่อยากจะนำเสนอ
เราไปดูกันที่อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าตัวขายดีของเรา
โอเค
ก็คือ Burgman 400 โอเคด้านหน้า
โอเค ลุย นี่นะครับ Burgman ใช่ไหมครับ
Burgman 400 ครับตัวนี้
สไตล์สกูตเตอร์นั่งชิลๆ
ใช่ครับ
ใช้ขี่ในเมืองใช้ไปต่างจังหวัดก็ได้
ต่างจังหวัดได้ในเมือง
ใช้ในการทำงานก็ดี
ดียิ่งที่สุดเลยครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเรานั้นอยู่ในวัยทำงานและใช้รถคันนี้เป็นรถประจำชีวิตประจำวันเลย
โอ้โหคือใช้ทุกวัน
ใช่ใช่
นั่งสบายมากนะเนี่ย
ใช่ครับ
นั่งคนเดียวก็ได้สองคนก็สบายเหมือนกัน
พี่แมทธิวลองนั่งดู step ที่2ครับเอาขาไปเหยียบไปข้างหน้านิดนึงโอ้โห
อ๋อไอโอ้ย relax ว่ะมันผ่อนคลายขานะ
ใช่ครับช่วงล่างดีระบบเบรกเยี่ยม
ใช่ใช่ อ่าฮะ
เพราะว่าระบบเบรกเราดิสหน้าคู่ช่วงล่างเราไม่เหมือนรถสกูตเตอร์ทั่วไป
ครับ โอเค
พอช่วงล่างรถสกูตเตอร์ของเรานั้นเป็นโช้คเดี่ยวที่อยู่ด้านล่าง
อ่าฮะ
จะให้อารมณ์เวลาเราเลี้ยวโค้งเนี่ยมันจะให้ความเสถียรภาพสูงมาก
เหรอครับ
ใช่มีเบรกมือด้วย
ดูแล้ว ครับอันนี้กี่ซีซีนะครับอันนี้
400 ครับ
400ซีซีครับราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ 239,000
โอ้โหราคาดีอีกแล้ว
ก็ราคาดีส่วนลดอีกครับมี gift voucher ให้อีก 18,200 ทะเบียนพรบประกันรถหาย ฟรี
สบายมาก
ใช่ครับ
จัดไปครับผมขอบคุณมากเลยฮะเรียกว่ามีรถที่หลากหลายนะฮะจะเป็นการใช้งานจะขับแบบสปอร์ตดุดันก็มีครบเครื่องแน่นอนรวมไปถึงโปรโมชั่นเพียบเลยจาก
ใช่ครับ
Suzuki ในปีนี้ครับผมขอบคุณมากครับคุณนิพนธ์สวัสดีครับเจอกัน
ขอบคุณครับพี่แมทธิวสวัสดีครับ
และนั่นคือสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะฮะจากบูธรถจักรยานยนต์ Suzuki ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ครับผมว่างๆก็แวะมาดูของดีเพียบเลย